เอารถอะไรจ้าเด้อพี่น้องเด้อ มาปกผักปกแหน่แถบาทนี่ เบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อมันสิสุกหรือยังนี่มันเป็นได้ไดบ่มาเบิ่งจักเทื่อ ข้าจะขายของ ว่ามาปกผักแค่อันนี้ <laughs> อยากผู้ใดมาลักเด้เครือใหญ่ป่านนี้ อ้าสุกคักแล้ว ตาเสน่ห์กับบ่เบิ่งจักเทื่อ
โอ้กล้วยจนสุกพี่น้อง <laughs> กล้วยจนสุกบ่เห็น
โอ้ย แล้วบ่เห็นปกโพดไว้เนาะ
ปกขักเพราะยันคนมาลักพี่น้อง
<laughs> มันอยู่ใกล้ทางเลยมันอยู่ใกล้ทางจานเขาหลัก
<laughs> ปกไว้กล้วยจนสุก นี่มันวายลายวีนี่พี่น้องเอ้ยนี่หนึ่ง
โอ้ เรียกหวีเบิ่งดู
สอง
ป้าบีใหญ่ขนาด
สาม
เฮ็ดได้คนเสียวลงได้บาทนี่
สี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองวีพี่น้อง เป็นไงพี่น้องยายบัวหลวงเจ้าสิเอาเมื่อได้บ่นี่
ว้าบ่ได้เลยเนาะอาศัยเจ้าหั่นแหละตัดลงมาแบกเอาเด้อเจ้าเด้อ
เออ <laughs> โอ้สุกบุหัวเมื่อพี่น้อง
ป้าบ่มาเบิ่งจักเทื่อจนสุขาเครือพี่น้องเอ้
เดี๋ยวผมจะตัดก่อนได้พี่น้องเด้อแป๊บนึงพี่น้อง
ย
หลายพี่น้อง
อ่ะตัดตัดตัดเสน่ห์เจ้า
ปกขักหลาย ไว้สุกบุหัวเมื่อพี่น้อง <laughs> ญาติคนมาลักพี่น้องตัดออกก่อนพี่น้อง มันบังสมุนไพรพี่น้องนี่ ยายบัวหลวงเอาเมื่อเสียเมื่อได้บ่นี่ น้อง บ่พกกับบ่ได้พี่น้องมันอยู่ใกล้ทางพี่น้องเลย เดี๋ยวได้พก เป็นไงพี่น้องสุกขักบ่ง่ายบ่
ใหญ่อยู่
เสียเมื่อได้บ่พี่น้องเนี่ย
เจ็บคอตะของใหญ่ๆซะละ เจ็บดีเด้อแอวเด้อแอวเด้อโอ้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 หลุดมือซะเนาะ
โอ้พี่น้อง
ป้า
เป็นไงครับ
คัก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 
ง่ายบ่ โอ้ยนักพี่น้องมามาย่อซอยดูดิ พี่น้องเป็นแพรวางมาเชิญเชิญ มากล้วยสุกบุหูเมื่อพี่น้อง มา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  โอ้ นักพี่น้อง
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยอุ้มกล้วยใหญ่ไปละ
มามาพี่น้องมา
อุ้มกล้วยใหญ่ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยตกแล้วพี่น้องอันนั้นค่ะ โอ้ เป็นไงพี่น้อง สุดยอดบ่ เอาไปห้องบ่อยากได้พี่น้องเลย ให้แบกเมื่อกับแบกบ่ได้ดินะ
เอาล่มซะถอยหลังนะ <laughs> จับดี
นะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าผมจะตัดก่อนนะ เอ๊บเอ๊บ
อ่าโถ
ตัดก่อนก่อน ฮักพี่น้อง เด้อ
ปาดขายหวีจักบาทครับ
ประมาณสี่สิบบาทครับผม
มา
ที่ห้าสิบ
คือสิขายแพงแต่แจกฟรีระเบียง
สอง
แจกฟรีเลยนะ
แจกฟรีก็ได้ครับ
<laughs>
สอง
โอ้ยเมื่อยเด้เมื่อยแทนเด้ผู้ย่อนี่
สามพี่น้อง
ปาดโถ
สี่
สี่หวีแล้วจ้า ห้าหวีจ้า
ห้า
มามาพี่น้องผู้ใดอยาก
หก หกหวี หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
จ้า
เจ็ด แปด เก้า สิบพี่น้อง
สิบหวีบ่จ้า
หวีที่สิบเอ็ดตัวนี้
<laughs>
<laughs> ให้น้องกลมตัวนี้ตัวที่สิบเอ็ดเนี่ย <laughs> โอ้สิบเอ็ดหวีพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเนาะ ผมจะเปิดน้ำไหลก่อน แป๊บนึง ให้ยางมันออกกับพี่น้องเลย โอ้ สำนี้กับเมื่อยพี่น้อง บ้านในดินได้บทเป็นยางพี่น้องสะอาด
สะอ้าน
สะอาดสะอาดแล้วในดินนี่
กล้วยไร่สารพิษพี่น้องบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่หยังใส่ขี้งัว
ไปขายของด้วย
เอาอะไรจ๊ะ ฮะ
เป็นไดพี่น้อง ใหญ่บ่ สิบเอ็ดหวีพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หวีที่สิบเอ็ด รีบพี่น้องน้อยหวีที่สิบเอ็ด พร้อมที่สิกินได้พี่น้องนี่ เอามาซุกบุหเมื่อพี่น้องนี่ เป็นไง หวีใหญ่คักบ่พี่น้อง สุดยอด
เป็นไรพี่น้องสิบปี สิบเอ็ดปีก็ของน้องกลมจ้ะนี่สิบเอ็ดปีเนี่ยของน้องกลมได้อนี่เด้อ เต็มโต๊ะพี่น้อง
ไงลายบ่ครับเครือเดียวครับผมนี่พี่น้อง
เพื่อเดียวได้อจ้ะนี่เด้อคุณแม่ลูกดกค่ะ
เอากินให้พี่ให้น้องเบิ่งนะว่ากินหน่วยเดียวอิ่มบ่
ป้ากูกล้วยพี่น้องบ่ได้ซื้อจักบาทพี่น้องนี่
โอ้ยปูเองครับผมพี่น้อง
ปลาซุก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 แซ่บเป็นตาแซ่บเห็นเนาะนี่เนาะ อยากได้ตาแบบนี้ล่ะพี่น้องใหญ่ๆนี่ล่ะ อืม แซ่บแซ่บตัวนี้แซ่บ
สุดยอดเลยพี่น้อง
เจ้าก็ปลูกกล้วยแซ่บแต่ตัวนี้
เครือเดียวเต็มโต๊ะสิบหวีพี่น้อง กินกระแซบขนาดพี่น้องสิบเอ็ดโอ
สิบเอ็ดนี่มันยังเนี่ยจะว่าประคามป้อมบ่สิบเอ็ดดีจะว่าประคามป้อมบ่นี่อืมกล้วย
้ สิบเอ็ดหวีเอาเอาเอาโอเค ครับผมมามาคามป้อมบอกคุณน้องมาดับบอกคุณน้อง เอากินให้พี่ให้น้องเบิ้ง หน่วยเดียวอิ่มเลย
กินหน่วยเดียวน่ะสิอิ่มแล้วพี่น้องนี่
สุดยอด
อืม
โอเค เอา
บ๊ายบาย
<laughs> มากล้วยข้าปากพี่น้องบายบายบ่ได้พี่น้องเอ้ย